ในโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวของอำเภอหนองจิกพระราชทานนะครับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับและก็เพื่อจะนำมามอบต่อให้ในพิธีนี้และก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว นะครับซึ่งก็เป็นในนามของ ตัวแทนของชาวอำเภอหนองจิกก็จะได้เรียนเชิญท่านทั้งหลายเหล่านี้ นะครับเป็น ที่ได้รับความเดือดร้อน ในส่วนของการ นี่บอกกันนะนี่ตราพระบรม เอาพาไปเลย เป็นระบบทีวีแล้ว เอาไป ทีวีมาที่หน่อย บ้านอยู่ไหนลูก ไปหมอไป
โอเค
เอา
มาเลย
ความเดือดร้อน